สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องยาเขียวกับการรักษาอีสุกอีใสกันนะคะ หลายๆคนน่าจะคุ้นเคยหรือว่ารู้จักกับยาเขียวกันมานะคะ เพราะว่าเป็นยาแผนไทยที่มีการใช้กันมาอย่างยาวนานค่ะ แต่ว่าก็น่าจะเป็นที่สงสัยกันอยู่นะคะว่าสรุปแล้วจริงๆเนี่ยยาเขียวเนี่ยรักษาโรคอีสุกอีใสได้จริงหรือไม่ วันนี้นะคะเราจึงได้รวบรวมข้อมูลเกี่ยวกับยาเขียวและการรักษาโรคอีสุกอีใสมาพูดให้ฟังกันค่ะ ยาเขียวเป็นตำรับยาไทยนะคะ ตามองค์ความรู้ของแพทย์แผนไทยหรือว่าหมอพื้นบ้านค่ะ ซึ่งมีการใช้กันมาอย่างยาวนานหลายทศวรรษนะคะ และก็ยังมีการผลิตขายทั่วไปจนถึงปัจจุบันค่ะ ประชาชนทั่วไปในสมัยก่อนนะคะ จะนิยมใช้ยาเขียวในการรักษาไข้ในเด็กค่ะ ก็คือเป็นไข้ที่ออกผื่นนะคะ เช่นหัดหรือว่าอีสุกอีใสเป็นต้นค่ะ เพื่อให้กระทุ้งพิษไข้ออกมานะคะ ทำให้เป็นผื่นมากขึ้น แล้วก็ทำให้หายได้เร็วขึ้นค่ะ ตำรับยาเขียวนะคะ มีส่วนของพืชที่ใช้ส่วนใบเป็นองค์ประกอบหลักค่ะ เช่น ใบพิมเสน ใบผักกระโฉม ใบหมากผู้ ใบหมากเมียค่ะ การที่ใช้ส่วนประกอบของใบไม้เป็นส่วนใหญ่นะคะ จึงทำให้ยาเนี่ยมีสีค่อนข้างไปทางเป็นสีเขียวค่ะ จึงทำให้คนส่วนใหญ่เรียกกันว่าเป็นยาเขียวนั่นเองค่ะ ใบไม้ที่ใช้ส่วนใหญ่นี้นะคะ มีสรรพคุณเป็นยาเย็นค่ะ จึงทำให้ยาเขียวนะคะ มีสรรพคุณดับความร้อนของเลือดที่เป็นพิษค่ะซึ่งคำว่าเลือดเป็นพิษตามความหมายของแพทย์แผนไทยนะคะ หมายถึงการที่เลือดมีพิษและก็มีความร้อนสูงมากค่ะ จึงทำให้มีการระบายความร้อนออกทางผิวหนังค่ะ จึงทำให้มีผื่นหรือว่ามีตุ่มขึ้นนะคะ การใช้ยาเขียวนะคะ ใช้เพื่อบรรเทาอาการไข้ร้อนในกระหายน้ำ และยังใช้ในไข้ออกผื่นค่ะ เช่นหัดหรือว่าอีสุกอีใสนะคะ ที่มีสาเหตุมาจากการติดเชื้อไวรัสค่ะ โดยวิธีใช้นะคะ มีการใช้ทั้งวิธีกิน แล้วก็วิธีชโลมตามร่างกายค่ะ ในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด นะคะ มีการศึกษาฤทธิ์ของยาเขียวที่มีจำหน่ายในท้องตลาด สาม ชนิดค่ะ ในการยับยั้งเชื้อไวรัสวาริเซลลาโซสเตอร์ค่ะ ซึ่งเป็นสาเหตุของการเกิดโรคอีสุกอีใสแล้วก็งูสวัดค่ะ ซึ่งผลปรากฏว่ายาเขียวทั้ง สาม ชนิดในท้องตลาดนะคะ ไม่ปรากฏฤทธิ์ดังกล่าวค่ะ ความจริงแล้วนะคะ การใช้ยาเขียวในโรคไข้ออกผื่นในการแพทย์แผนไทยนะคะ ไม่ได้มีวัตถุประสงค์ในการยับยั้งเชื้อไวรัสนะคะ แต่ว่ามีวัตถุประสงค์ในการกระทุ้งพิษที่เกิดขึ้นให้ออกมามากที่สุดค่ะ ทำให้เกิดผื่นมากขึ้นนะคะ ไม่เกิดผื่นหลบใน กล่าวคือไม่เกิดผื่นภายในนั่นเองค่ะ ทำให้ผู้ป่วยหายได้เร็วขึ้นค่ะ ดังนั้นจึงมีหลายคนนะคะที่รู้สึกว่าหลังจากกินยาเขียวแล้วเนี่ยรู้สึกว่ามีผื่นเกิดมากขึ้นกว่าเดิมค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ ยังไม่มีงานวิจัยใดๆสนับสนุนถึงประสิทธิภาพและความปลอดภัยของการใช้ยาเขียวในโรคไข้ออกผื่นค่ะ และก็นอกจากนี้นะคะ ยังไม่มีการเก็บรวบรวมข้อมูลการใช้ยาเขียวในผู้ป่วยที่เป็นไข้ออกผื่นหรือว่าอาการไข้ธรรมดาด้วยค่ะ แม้จะเป็นที่ทราบกันดีนะคะว่าไข้ออกผื่นที่เกิดจากเชื้อไวรัสนะคะ สามารถหายได้เอง แต่ว่าการใช้ยาเขียวนะคะ ก็อาจจะบรรเทาอาการได้ค่ะ และหากเรานำมาใช้ผสมผสานกับแพทย์แผนปัจจุบันนะคะ โดยพิจารณาจากอาการคนไข้นะคะ ก็อาจจะมีประโยชน์มากขึ้น มากกว่าหวังการพึ่งการแพทย์ ทางใดทางหนึ่งนะคะ วิธีการรักษาโรคอีสุกอีใสตามการแพทย์แผนปัจจุบันนะคะ ก็จะเป็นการใช้ยาเพื่อบรรเทาตามอาการค่ะ เพื่อบรรเทาให้อาการของโรคหลังการติดเชื้อนะคะ มีความรุนแรงลดลงค่ะ อย่างเช่นนะคะ ถ้าหากมีไข้นะคะ ก็ให้รับประทานยาลดไข้พาราเซตามอลค่ะ แล้วก็ให้รับประทานยาแก้แพ้หรือว่าแอนตี้ฮิสตามีนนะคะ หรือว่ายาใช้ภายนอก เช่นคาลาไมน์โลชั่นนะคะ เพื่อลดอาการคันที่เกิดจากผื่น แล้วก็กักเก็บความชุ่มชื้นให้แก่ผิวหนังค่ะ การใช้ยาในกลุ่มยาต้านไวรัสนะคะ เช่น ยาอะไซโคเวีย หรือว่ายาวาลาไซโคเวียค่ะ ในผู้ป่วยที่มีอาการรุนแรงหรือว่ามีภาวะแทรกซ้อนเท่านั้นค่ะ ซึ่งผู้ป่วยนะคะควรจะได้รับยาต้านไวรัสภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงหลังเกิดผื่นค่ะ เพื่อให้การรักษามีประสิทธิภาพสูงสุดค่ะ ข้อควรระวังในการใช้ยาเขียวนะคะ เนื่องจากในตำรับยาเขียวเนี่ยค่ะ นอกจากจะมีองค์ประกอบของใบไม้เป็นหลักแล้วนะคะ ยังมีส่วนประกอบของดอกไม้ด้วยค่ะ ดังนั้นจึงจะมีการผสมของละอองเรณูเกสรดอกไม้เข้าไปด้วยนะคะ จึงควรหลีกเลี่ยงในผู้ป่วยที่มีประวัติแพ้เกสรดอกไม้ค่ะ ยังไม่เคยมีรายงานความปลอดภัยของการใช้ยาเขียวในกลุ่มผู้ป่วยไข้เลือดออกนะคะ อีกทั้งสมุนไพรส่วนหนึ่งค่ะ ก็ยังมีรายงานเกี่ยวกับการยับยั้งการจับตัวของเกล็ดเลือดหรือว่าละลายลิ่มเลือดนั่นเองค่ะ เพื่อความปลอดภัยนะคะ ดังนั้นจึงควรหลีกเลี่ยงการใช้ยาเขียวในผู้ป่วยที่สงสัยว่าจะเป็นไข้เลือดออกค่ะ เนื่องจากอาจจะบดบังอาการแสดงได้ค่ะ กล่าวโดยสรุปนะคะ ยาเขียวที่มีการใช้กันมาอย่างยาวนานตั้งแต่อดีตนะคะ ในการรักษาโรคไข้ออกผื่น เช่น หัดหรือว่าอีสุกอีใส ยังไม่มีหลักฐานทางคลินิกถึงประสิทธิภาพและความปลอดภัยค่ะ และก็ยังไม่มีการรวบรวมข้อมูลเกี่ยวกับการใช้ยาเขียวอย่างต่อเนื่องนะคะ ดังนั้นหากผู้ป่วยที่เป็นอีสุกอีใสและต้องการรักษาด้วยยาเขียวนะคะ ควรใช้ร่วมกับการแพทย์แผนปัจจุบัน และก็ควรปรึกษาแพทย์ค่ะ เพื่อความปลอดภัยในการใช้ยา ลดความรุนแรงและภาวะแทรกซ้อนของโรคค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ